วันนี้ก็หยุดทำรูปนั่งสักวันแล้วพี่น้องครับเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบุรี ไปเกมนุ่ยบุญไอ้เขาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผีประเสริฐเหมือนพันนาราย ฐานนี้เป็นคนจังหวัดพัทลุงครับแต่ว่าไปมีครอบครัวอยู่ที่นู่น และฐานบนไว้ทั้งหมดสามเลยครับ เมื่อเด็กฐานบนไว้ว่าให้ได้ลูกชาย เมื่อที่สองฐานบนเอาไว้ ให้ลูกชายได้มีงานทำและเมื่อที่สามฐานบนไว้ให้ลูกชายได้บวชพี่น้องครับคืนนี้สามเมื่อเลย เกบนโดยกระผมนั่งเบิดฟ้าดาราสิ้นตอนนี้ก็มุ่งตรงจังหวัดเพชรบุรีพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พอถึงจังหวัดเพชรบุรีพี่น้องครับบริเวณเที่ยวนั้นก็มีงานมากมาย เวทีเวียนครกเต็มหมดพี่น้องครับเมื่อนี้ทุกหมู่บ้านเลยเราครับผ่าน แล้วยิ่งใหญ่ทุกงานพี่น้องครับนี่คือความน่ารักความอบอุ่นของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีที่ผมได้มาเห็นนะครับ พอเข้าไปในหมู่บ้านเขถึงงานพี่น้องครับ มาถึงพบกับรถแห่นี่คือเขาเรียกว่าธรรมเนียมประเพณีพานาคเข้าบ้านพี่น้องครับนี่ช่วงบ่ายสามโมงเลยรถแห่นำนาคเข้าบ้านนี่ครับจากปากทางไปถึงบ้านนี่ก็ประมาณสิบกิโลพอพ้นขบวน รถแห่มาพบกับขบวนเตรวงแล้วพี่น้องครับนี่เจ้าภาพอยู่ตรงนี้ทั้งเพพานาคเข้าในบ้านโอ้ยิงเย้ยพี่น้องเออไล่วง งานนี้ยิงเย้ยจริงๆครับไปเลยไปเลยเรียกว่าพอรู้ว่ารถไหนนั่งข้าไปก่อนน้องข้าไปก่อน อ่าขอบคุณมากๆครับรำกันร้อยนู่นนาล่วงนู่นพานาไม่ไว้บนหัวเลย อิเขาเรียกว่านากากันหน้าเมยไม่ใช่พาหน้าเมยโอ้ไม่รู้ พอเข้ามาถึงบ้านงานพี่น้องครับสถานที่จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยครับจัดที่หลังบ้านกลางทุ่งเลยพี่น้องครับโรงนั่งกับตังเซตเป็นที่เรียบร้อย ช่วงเวลาหกโมงเย็นพี่น้องกับขบวนที่พี่น้องเห็นตั้งแต่บ่ายสามโมงที่เขารำกันมาเขารำกันมาเรื่อยๆไม่ใช่แคบเขาเดินกันมา สามชั่วโมงได้พี่น้องครับมากันเรื่อยๆเวรำกันทุกบ้าน สนุกสนานพี่น้องกับประเพณีคนที่นี่ผมเห็นแล้วแล้วอบอุ่น สนุกสนานมากเลยครับ รถเอหนึ่งคันเตรวงหนึ่งวงแล้วลั่งบ้านมีวงเล็กโทนแล้วพี่น้องครับ อืมนู่นรำกันมาเร็ววงหนึ่ง ตรงนู้นก็วงหนึ่งอืม สนุกสนานมากๆเลยครับผมนี่ หนังไม่ติดเลยต้องออกมายืนเลย ประเพณีเฮนาข้าวบ้านนะครับพอนาคมาถึงหน้าบ้านแล้วก็เวียนรอบเส้านั่นที่อยู่หน้าบ้านสามรอบนะครับ แล้วก็พานาข้าวบ้านนี่เป็นประเพณีของคนจังหวัดเพชรบุรีที่เราได้เห็นนะครับ อบอุ่นมากๆนี่หลังบ้านพี่น้องครับมีวงอิเล็กโทนแล้วก็ ตั้งตรงเลยครับตั้งโต๊ะ กินอาหารอย่างอร่อยอร่อย ยิ่งใหญ่มากๆเลยพี่น้องครับสามวง หลังบ้านหนึ่งวง เฮ้มาอีกสองวงแล้วผมนั่งลุงอีกคณะหนึ่งแล้วพี่น้อง ก่อนการแสดงทางเจ้าภาพข้อมันมันสองสามเพลงก่อนจัดไปเลยพี่น้องครับ ทีนี้มาถึงช่วงพิธีกรรมการเกมเลยหนังตะลุงนะครับผมก็กาดออกชื่อแล้วก็ทางเจ้าของบ้านพี่ประเสริฐ มาจุดธูปจุดเทียนหน้าโรงนั่งอธิษฐานสิ่งที่ตัวเองบนเอาไว้ในเมื่อยี่สิบแปดปีที่แล้วพี่น้องครับ ก่อนที่จะได้ลูกชายเราเนี่ยมาบนให้ลูกชายได้บวชได้มีงานทำเห็นไหมพี่น้องถึงไม่ลืม ก็ไม่พรื้อ คนที่เขาถูกครูหมอนั่งเพราะว่าเขาบนเอาไว้แล้วแล้วก็เขาไม่แก่ แล้วก็เขาจำไม่ได้นี่คือสิ่งสำคัญพี่น้องครับหลังจากที่เกมเมื่อที่แล้วก็ทำการแสดงหนังตะลุงพี่น้องที่นี่ก็ชอบมากๆแล้วก็มี พี่น้องจากจังหวัดพัทลุงและสงขลา เป็นญาติของทางเจ้าภาพนะครับเดินทางมาจากภาคใต้มาดูด้วยเสร็จจากการเกมเมื่อบุญแสดงหนังแล้วก็ทางเจ้าภาพก็เวียนครกแล้วพี่น้องครับร่ำกันแล้ว พี่น้องที่นี่ก็ไม่เหนื่อยกันจริงแกรำมาตั้งแต่ปากทางนู่นซ่องวงไปรำอีเล็กตูนหลังบ้านอยู่แล้วก็มารำบนโรงหน้าโรงนั่งชันแล้ว แกไม่เหนื่อยเลยแล้วก็ยาวไปเรื่อยพี่น้องครับโอ้ สนุกสนานมาก ขอขอบพระคุณนะครับในงานนี้ ที่ติดต่อการแสดงหนังเบิร์ดฟ้าดาราศิลป์มา พี่น้องที่ติดต่อหนังก็ผมจะทำคลิปแบบนี้ต่อไปทุกงานนะครับ การเดินทางของพวกเราเวลาไปแสดงหนังตะลุงยังอีกหลายงานพี่น้องครับเดี๋ยวตัดวิดีโอมาให้พี่น้องได้ชม ที่เขาพาไปเกมเรื่อยที่แปลกๆไปที่เขาถูกครูหมอนั่ง ตอนที่ผมเปิดจอร้องเพลงก็ทางเจ้าภาพเห็นรูปกุมารทองผมแล้วมาถามมานี่คือรูปอะไรผมมารูปกุมารทอง เอาใบโรยมาแนบให้คนใบคนใบก็ขอให้กุมารทองอำนวยไว้เฉยให้ทุกเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันแหละ